หนังสือที่ออกวางขายในปัจจุบันมีความหลากหลายเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย ทั้งวรรณกรรม นิยาย เรื่องสั้น สารคดี หนังสือเด็กและเยาวชน และอีกมากมาย ผู้อ่านสามารถเลือกได้ตามความชอบ ทำให้คนในปัจจุบันหันมาอ่านหนังสือมากขึ้น นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า หนังสือที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบัน คือหนังสือนิยายภาพ หรือหนังสือที่มีการเล่าโดยใช้การ์ตูนเนื่องจากพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไป เวลาน้อย การใช้ภาพทำให้เข้าใจง่ายและรวดเร็วกว่าหนังสือที่มีแต่ข้อความตัวอักษร ขณะที่หนังสือธรรมะเป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมน้อยที่สุด มีแนวโน้มยอดขายลดลง ซึ่งอาจจะมีปัจจัยมาจากการไม่มีหนังสือใหม่ออกมา และอาจจะต้องมีการปรับรูปแบบหนังสือธรรมะให้มีความน่าสนใจมากขึ้น เข้าถึงกลุ่มผู้อ่านได้มากขึ้น
สิ่งที่ดีเนี่ยควรจะอยู่ในห้องสมุด เหมือนกับที่คุณมีพระอภัยมณี มีขุนช้างขุนแผน คุณควรจะมีวรรณกรรมใหม่ด้วย เช่นจดหมายจากเมืองไทย หนังสือเวลาในขวดแก้วของพระสอนเสวิกุล สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นวรรณกรรมของชาติที่คนไทยควรอ่าน สิ่งเหล่านี้มันมันเป็นถูกลืมไหม ก็ถูกลืม แต่ถ้าคุณอ่านแล้วคุณจะประทับใจใช่ไหมฮะ คุณอ่านเวลาในขวดแก้ว อ่านของคุณกฤษณาโศกศิลป์คุณธรรมยันตรี เรามีคนเขียนนิยายดีๆเยอะ หนังสือสารคดีเยอะๆก็เยอะมาก บ้านเราหนังสือเยอะครับ ปัจจุบันนี้คนนิยมหนังสือที่เป็นลักษณะวิทยาศาสตร์ เช่นกำเนิดสปีชีส์ หรือว่าหนังสืออะไรที่เป็นแนวที่ของจริง
ขณะที่วรรณกรรมดีๆที่มีอยู่ในประเทศไทยมีอยู่มากมาย แต่บางเล่มไม่เป็นที่รู้จักหรือถูกมองข้าม นายกสมาคมกล่าวว่า แท้จริงแล้วไม่ใช่ผู้อ่านที่มองข้าม แต่เป็นห้องสมุดต่างๆที่มองข้าม ทำให้ผู้อ่านหนังสือในห้องสมุดต้องพลาดการอ่านหนังสือดีๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่เข้าไม่ถึงงานหนังสือ หรือร้านหนังสือหายาก ห้องสมุดมีหนังสือดีอยู่มาก แต่ควรมีหนังสือดีสมัยใหม่ด้วยเพื่อให้ทั่วถึงทุกกลุ่มผู้อ่าน หนังสือเด็กเป็นอีกหนึ่งประเภทที่กำลังเติบโต โดยเฉพาะในช่วง ศูนย์ถึงหก ขวบ เนื่องจากผู้ปกครองสนใจให้เด็กอ่านหนังสือมากขึ้น ขณะที่หนังสือแต่ละประเภทมีความนิยมตามกลุ่มเป้าหมายนั้นๆ ทำให้หนังสือบางประเภทแม้ไม่เป็นที่นิยมแต่ก็ยังมีผู้ติดตาม
นักอ่านเขามีในดวงในดวงใจเขา แต่คำว่ามองข้ามบางครั้งเนี่ยห้องสมุดมองข้าม เขาควรจะห้องสมุดใช่ครับว่าเขาควรจะเอาไว้ในห้องสมุดเพื่อให้เด็กในชนบทได้มีโอกาสเข้าถึงก่อน เด็กในชนบทต้องการหนังสือ แต่โอกาสเข้าถึงหนังสือน้อย แต่ถ้านักอ่านจริงๆแล้วเนี่ยเขามีหนังสือทั้งหมด เขาต้องการจะมาหาของเขามาเจอนักเขียนเขามาเจอนิ้วกลมมาเจอวินเลียววาลิน มาเจอหนุ่มเมืองจันทร์ แต่คนต่างจังหวัดไม่มีสิทธิ์เจอ แม้กระทั่งหนังสือเขายังไม่มีสิทธิ์อ่าน
หนังสือเป็นสินค้าจำเป็นของกลุ่มผู้อ่าน ซึ่งมีความผูกพันกับหนังสือ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือปริมาณการซื้อที่อาจจะน้อยลง เนื่องมาจากปัญหาเศรษฐกิจ ทำให้มีการซื้อหนังสือตามความจำเป็นมากขึ้น